สวัสดีค่ะ วันนี้นินด้ามีสาระดีๆ เกี่ยวกับการเป็นหนี้นะคะ เป็นหนี้แล้วเอาเงินเข้ามาใช้แล้วเนี่ยก็ต้องชดใช้เขานะคะ และที่สำคัญถ้าหากว่าท่านเบี้ยวนัดศาลเนี่ยถือว่าท่านพลาดมากๆค่ะ วันนี้ไปดูกันค่ะว่าถ้าเราไม่ไปตามนัดศาลเนี่ย จะพลาดอะไรไปบ้างค่ะ โดยเฉพาะคนที่เป็นหนี้บัตรเครดิต บัตรเงินสด บัตรต่อมีอะไรต่อมีอะไรของท่านนะคะ ที่ท่านไปรูดมาเนี่ยก็ถือว่าท่านไปเอาเงินของเขามาใช้ก่อนนะคะ ถ้าท่านไม่ไปตามศาลนัดเนี่ย แน่นอนว่าท่านจะต้องรับสภาพหนี้เต็มพิกัด ไม่สามารถที่จะต่อรองใดๆได้เลยค่ะ ทั้งดอกเบี้ยทั้งเบี้ยปรับค่าทวงถาม อื่นๆอีกมากมายนะคะ แนะนำว่าให้ท่านไปในนัดแรกที่ศาลนัดเลยค่ะ ไปตามที่หมายศาลมานั่นแหละค่ะว่าอยู่บัลลังก์ไหน มันจะเป็นการนัดเจรจาไกล่เกลี่ยให้การสืบพยานเจรจาขอทำสัญญาประนีประนอม ยอมความเพื่อผ่อนชำระหนี้เป็นรายเดือนในยอดขั้นต่ำหรือตามกำลังความสามารถของท่านนะคะ ซึ่งจะเป็นประโยชน์มากกว่าที่ท่านไม่ไปศาลเลยนะคะ ถ้าหากว่ายอดหนี้เยอะเนี่ยอาจจะถูกส่งไปถึงบังคับคดีหรืออาจจะอายัดเงินเดือนของท่านนะคะ และถ้าท่านบอกว่าท่านจะหนีคดีเนี่ย บอกเลยค่ะว่ามันไม่คุ้มกัน ถ้าท่านไปสมัครงานที่ไหนเขาเห็นมีคดีติดตัว เผลอๆท่านก็จะวืดงานนั้นไปเลยค่ะ และถ้าเพิกเฉยไม่ไปตามนัดศาลนะคะ เราก็ต้องรับมูลหนี้เต็มๆตามที่ศาลพิพากษาค่ะ เพราะว่าศาลก็จะพิจารณาพิพากษาในพยานหลักฐานของโจทก์ฝ่ายเดียว ถ้าจำเลยไม่ไปศาลนะคะ แต่ถ้าเราไปเนี่ยเราก็สามารถที่จะต่อสู้ขอเจรจาแถลงต่อศาลว่าเรามีเหตุจำเป็นอะไรรายได้เท่าไหร่นะคะ เพื่อขอส่วนลดเพื่อขอผ่อนผันชำระเป็นงวดงวด ส่วนจะได้มากได้น้อยแค่ไหนเนี่ยก็แล้วแต่ผลการเจรจาระหว่างโจทก์และจำเลยนะคะ สำหรับการไปห้องพิจารณาคดีนะคะ ก็จะเป็นห้องเล็กๆค่ะ แต่คนจะเยอะแยะไม่เหมือนในหนังนะคะ เพราะว่าเป็นคดีเล็กๆ แล้วศาลเนี่ยก็จะนัดพร้อมกันหลายๆคดี ก็จะมีทนายของฝ่ายธนาคาร ที่เป็นตัวแทนของธนาคารเนี่ยมาถามหาเราหรือว่าเราไปถามหาก็ได้ค่ะ ว่าเราเนี่ยต้องการคุยกับตัวแทนของธนาคารที่เราเป็นหนี้อยู่ธนาคารไหนก็บอกเขาไปเลยค่ะ พอเจอตัวกันแล้วเนี่ยเขาก็จะถามเราว่าเราเนี่ยจะมีแนวทางการชำระยังไง แล้วเขามีข้อเสนอของธนาคารเนี่ย มาไว้ให้เราอยู่แล้วล่ะค่ะ เราก็ลองฟังเงื่อนไขดูนะคะ ส่วนมากถ้าเราคิดว่าเสียเปรียบ เราก็คิดว่าคงชำระตามนั้นไม่ได้หรอก ก็ฟังเงื่อนไขเขาดูนะคะ ก็บอกเขาไปเลยค่ะว่าวันนี้เนี่ยเราตั้งใจที่จะมาชำระหนี้ ต้องตั้งใจที่จะมาเจรจาไกล่เกลี่ยนะคะ แล้วเราไม่ต้องไปจ้างทนายนะคะ แต่ก็ไปฟังเงื่อนไขชำระหนี้ที่เรามีความสามารถที่จะทำได้นะคะ ถ้าสมมุติว่ายังไม่สามารถที่จะ รับเงื่อนไขนั้นได้นะคะ ก็ขอเลื่อนนัดไปก่อนสักหนึ่งนัดนะคะ โดยมากเนี่ยเขาก็จะยอมให้เราเลื่อนนัด นะคะ การเลื่อนนัดเนี่ยจะเลื่อนได้ประมาณ1เดือนนะคะ อย่างน้อยก็จะพอให้เรามีเวลาหาเงิน จากนั้นก็รอเขาพิมพ์เอกสารเลื่อนนัดคดีให้เราเซ็นค่ะ เมื่อเราเซ็นเอกสารการเลื่อนนัดแล้วเนี่ยเราก็กลับบ้านได้ค่ะ ส่วนนัดต่อไปเราก็ต้องไปนะคะ เราก็เตรียมเอกสารเพื่อยืนยันว่าเรามีรายได้มีความสามารถแค่ไหน มีรายจ่ายต่อเดือนเป็นอย่างไร ชำระหนี้ให้เขาได้เท่าไหร่นะคะ แล้วก็นำข้อเสนอไปเสนอ หากเขารับได้ก็จบค่ะ แต่หากเขารับไม่ได้เนี่ยก็คงต้องให้ศาลท่านเป็นผู้ไกล่เกลี่ย เราต้องพูดไปตามข้อเท็จจริง เอาให้สมเหตุสมผลและมีความจริงใจนะคะ ศาลก็จะช่วยให้เราไม่มากก็น้อยนะคะ หากศาลตัดสินเช่นไร เราก็ต้องทำตามเช่นนั้นนะคะ และที่สำคัญนะคะ ถ้าหากว่ามีตัวแทนของธนาคาร ตัวแทนเจ้าหนี้ไม่ว่าจะเป็นกรณีไฟแนนซ์ยึดรถเราไปแล้วเราผ่อนไม่ไหวโทรมาบอกเราว่า ไม่ต้องไปตามที่ศาลนัดก็ได้ ให้รอใช้หนี้อย่างเดียวไม่ควรอย่างยิ่งนะคะ ท่านควรจะไปตามที่ศาลนัด นะคะ เพื่อที่จะเป็นประโยชน์กับตัวท่านเอง และถ้าหากว่าท่านไร้หนทางในการชำระหนี้ได้จริงๆ ก็ไม่ต้องกังวลใจจนเสียสุขภาพนะคะ ขอให้รักษาสุขภาพรักษาชีวิตของตนเองไว้ก่อนค่ะ เพราะว่ามีคนไม่น้อยที่ตกอยู่ในสภาพแบบนี้นะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะ ถ้าท่านชอบคลิปนี้ก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้เรา และกดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปสาระดีๆต่อๆไปของเรา ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับฟังรับชมคลิปนี้ค่ะ